ส่วนที่สวนอาหารริมน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเมื่อเวลา 11 นาฬิกานะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณพร้อมคณะจัดงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะได้ร่วมกันแถลงข่าวงานประเพณีบุญบั้งไฟภูเขาทองประจำปี 2556 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายนที่จะถึงภายในปีนี้นะคะจัดขึ้นค่ะที่พื้นที่บ้านไอกาเปาะหมู่ที่ 4 ตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งการจัดงานดังกล่าวนะคะก็ถือว่าในพื้นที่สุขิรินนั้นเป็นพื้นที่เพียงพื้นที่เดียวที่จัดขึ้นในภาคใต้นะคะและก็จะเป็นเครื่องมือยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะว่ายังคงมีประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายและจะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีในเรื่องของการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
วันนี้เวลา 11 นาฬิกาที่สวนอาหารริมน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
จะมีประเทศเอเชียนะ
นายวีรพงษ์แก้วสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนายอมานหมัดอาดัม
ล่างก็จะมีที่พักให้นะ ซึ่งตรงนี้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ ใช้เป็นที่พักได้
อย่ามากระจายออกมาข้างๆแล้วก็กลับดูตอน
ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาส และนายบรรเจิดสกุลดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเขาทองตลอดจนผู้ที่มีส่วน
บ้องไฟล้านบ้องไฟ เที่ยวในบ้านเราในแต่ละปี
เที่ยว
เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลภูเขาทองประจำปี 2556 ซึ่งงานดังกล่าวได้กำหนดจัดขึ้น
กับการสร้างความเชื่อมั่นให้จังหวัดนราธิวาสของเรานะครับก็ สำนักงาน การ ขบวนแห่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ในวันที่ 14-16 มิถุนายน 2556 ณ พื้นที่บ้านไอกาเปาะหมู่ที่
เข้าไปชมงานเข้าไปท่องเที่ยวงาน
4 ตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินทร์
ท่านท่องเที่ยว
จังหวัดนราธิวาส
มาเลเซียที่
โดยในการจัดงานครั้งนี้ถือเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีที่ผ่านมา
กระจายรายได้เข้าสู่พื้นที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งหมู่บ้านจุฬาภรณ์ที่ 12 เนี่ย
ซึ่งมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจไว้ต้อนรับประชาชนอย่างมากมายโดยเฉพาะกิจกรรมหลักๆ
ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะที่เป็นหรือว่าทางจุฬาภรณ์ได้รางวัลลูกโลกสีเขียวนะ
เช่นการจัดการประกวดขบวนรำเซิ้งอีสาน
ก็ทางสำนักงานการท่องเที่ยวเขาจัดเตรียมไว้
ขบวนแห่บุญบั้งไฟ
ในโอกาสต่อไปนะครับ
และการแข่งขันจุดบั้งไฟล้านและบั้งไฟแสนเป็นต้น
อย่างไรก็ตามนะครับในความปกติสุขความสันติสุขนะครับ
นอกจากนี้ประชาชนที่มาร่วมงานสามารถเข้าชมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่ใกล้เคียงได้อีกด้วย
เรื่องกันมานานมากนะครับ มาทำทางด้านของไทยมาเหมือนกันที่ อำเภอไสโกลกงานเรียนว่าในส่วนนี้นะครับจากการที่เรามีแหล่งท่องเที่ยว
ทั้งนี้การจัดกิจกรรมงานประเพณีบุญบั้งไฟภูเขาทองถือเป็นกิจกรรมที่มีการจัดขึ้นเป็นที่เดียวในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต่อ นะครับทำอย่างไรให้
และเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปีพร้อมทั้งเป็นประเพณีที่เกี่ยวกับการทำบุญของชาวอีสานที่ได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ตำบลภูเขาทอง
พี่น้องชาวอีสาน จัดเป็นมหกรรมบุญบั้งไฟ ชายแดนใต้ดีไหมพอสมควรนะครับก็ปีนี้ก็
เพื่อที่จะสืบสานประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานให้คงอยู่จนถึงปัจจุบัน
ในประเพณีนี้นะครับเป็นผมว่า ให้มันโด่งดังเนี่ยผมว่าทำได้ไม่ยากบุญบั้งไฟที่มาอยู่ในภูมิภาคอื่นนอกจากภาคอีสานเนี่ย
ด้านนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสระบุว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนี้ถือเป็นเครื่องยืนยันว่าในพื้นที่มีประชาชนที่อยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลาย
ถ้าเราไปฟังที่นราธิวาสเนี่ยที่สุขิรินเนี่ยที่ภูเขาทอง แห่งติดตลาด แล้วก็เป็น
ไม่ได้มีการแบ่งแยกศาสนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่พี่น้อง เนี่ยนะครับเพราะ
จึงสามารถเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีงามไปยังนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี
นั้น ก็ปีนี้เรามีกิจกรรมหลายๆนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ 14-16 มิถุนายนนะครับที่ครับ
ซึ่งภาพลักษณ์เหล่านี้ล้วนเป็นการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่งดงามทางวัฒนธรรมของชาวจังหวัดนราธิวาสได้อีกด้วย
ซึ่งกิจกรรมในวันนั้นก็จะมีหลาย ๆอย่างนะครับ มีการ นอกจากแห่แล้วมีการจุดด้วยนะครับ